พระราชบัญญัติพระบาทพระเจ้าอยู่หัว ท่านตรัสว่าความดี ทำยาก นะครับ
อืม
ถ้าไม่ทำความดีเนี่ยความชั่วมันจะมาแทรก มันมามันมาเร็วกว่าความดี นะครับผมพูดเลยว่าความชั่วมันมาพร้อมเงิน
อืม ครับ
นะครับความชั่วมาพร้อมเงิน
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าจะทำความดีนะครับมันต้องไม่รับเงินใต้โต๊ะ มันต้องไม่ทุจริตเพราะฉะนั้นถ้ารับเงินทุจริตเมื่อไหร่เราก็จะเห็นลักษณะแบบนี้ทั่วผืนประเทศไทย
อืม
ป่าเราก็จะหมดไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยืนยันว่า สิ่งที่เรากำลังต่อสู้เนี่ย ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โกรธหรือเกลียดใครมาก่อนหรือว่ามีความอคติต่อหน่วยงานของสปก.มาก่อนเลยแต่ละอย่าทำแบบนี้
ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นป่าของของคนทั้งชาติ
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพัชระคุณเจริญภักดี ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างนะครับวันนี้ ลุงเอกบางโหลงคนบ้านนอกก็ มาว่ายน้ำกับของเพื่อนนะฮะเพราะว่าเราจะต้องรักษาสุขภาพวิ่งฮะว่ายน้ำออกกำลังกายเพราะว่า จากสถานการณ์เห็บหมา ที่ภูเก็ตนะฮะ ผมยังไม่ได้ลงไปให้กำลังใจคุณหมอท่านดาวนะครับแต่ส่งใจไปตั้งแต่วันแรกเพราะว่า มีเพื่อนรักอยู่ภูเก็ตหลายคนนะฮะแล้วผมก็ไปภูเก็ตบ่อย ไปหมุยบ่อยนะฮะไปเกาะพะงันบ่อยไปพัทยานาจอมเทียนบ่อยก็รู้ปัญหาการท่องเที่ยวนะฮะ ในสมัยรัฐบาลลุงตู่เนี่ยพบอุปสรรค ก็คือใบอนุญาตอหนึ่ง กับอหกนะฮะ ลุงตู่ก็เลยออกพรบอำนวยความสะดวก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เข้ามาช่วยเหลือผู้ประกอบการนักลงทุน ผมเคยไปช่วยพี่น้องที่สมุยนะฮะ เรื่องราวยังไม่จบนะครับเรื่องเกี่ยวกับ หาดเนี่ยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วหาดเป็นที่สาธารณะแต่มันก็มีเจ้าของนะฮะอันนี้ยังเว้นไม่พูดถึงนะครับ แต่พูดถึงเรื่องเห็บ เห็บที่สมุยภูเก็ตนั่นเป็นเห็บของต่างด้าว มันจะเหมือนกับเห็บทางการเมืองไหมเหมือนกับเหาไหมนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับว่า ประเทศไทยเราก็ได้รายได้จากการท่องเที่ยวนะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องตกเป็นเมืองขึ้น เป็นทาสน้ำเงิน ของประเทศใดนะครับคือ เหมือนกับทั่วโลกนะฮะทุกสังคมมีทั้งคนดีและไม่ดีพระหลวงรเก้า พระองค์ส่งถึงให้ ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครอง บ้านเมืองนะฮะแล้วก็พระหลวงรสิบเนี่ยสืบสานให้ พวกเรารักษาต่อยอดครับ วันนี้ผมก็เตรียมพร้อมร่างกายเพราะว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้จะไปเยี่ยมชาวนาที่ อ่างทอง อยุธยาชัยนาทอุทัย นครสวรรค์เพราะว่า เดี๋ยวมิถุนาก็จะวันข้าวและชาวนาแล้วนะฮะเรื่องราวที่ คุณเจ๋งดอกจิกนี่ จะจริงหรือเท็จก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตรปปช ปปทจะตรวจสอบนะฮะเพื่อให้วงประชาตาสว่างว่า ใน กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องไม่มีเห็บหมา แต่อย่างใดนะครับแต่ผิดหรือถูกต้องพิสูจน์กันที่ประจักษ์พยานพยานหลักฐาน ข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายซึ่งผมก็ไม่ก้าวล่วงนะแต่ก็รอ รอรอแต่วันนี้ก็ เมื่อเช้านี้ไปเยี่ยมเพื่อนที่ พัทยานาจอมเทียนเขาก็บอกว่านักท่องเที่ยวมาเยอะนะฮะโดยเฉพาะ อินเดียหรือแม้กระทั่งเนี่ยนะฮะ พวก คอนโดหรูๆในกรุงเทพที่ใกล้ๆกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็จะมี พี่น้องอินเดียเยอะครับเพราะว่า หลายปีที่ผ่านมาก่อนโควิดเนี่ยเราพวกอินเดียนิยมมาแต่งงานที่เมืองไทยโดยเฉพาะที่ พัทยาระยองนะฮะเอาโรงแรมที่ติดกับหาด อันนี้คือเป็น สิ่งที่ดีที่ว่า หลังจากที่ผ่านพ้นสงครามโควิดแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ หลั่งไหลเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเห็บหมาเนี่ยมันมีอยู่ไม่มากนะฮะอย่าไปกังวลนะครับผมผมบอกไว้ก่อนอย่าไปกังวลเพราะฉะนั้น ผู้ประกาศผู้ประกอบการท่องเที่ยวรายย่อยเนี่ยอย่าได้ไปกังวลนะฮะผมเอง มีพี่น้องในพัทยานาจอมเทียนในสมุยในภูเก็ต เยอะพี่น้องหมุย พี่น้องภูเก็ตก็ โทรมาเล่าสู่กันฟังแล้วเปลี่ยนกันเดี๋ยวผมก็จะไปภูเก็ตไปสมุยแต่จะขึ้นไปพะเยาก่อนนะฮะไปพะเยาก่อน อันนี้ก็ บอกเรื่องราวเรื่องราวถึงพี่น้อง เอส เอ็ม อี ฐานราก พี่น้องผู้ประกอบการท่องเที่ยวเพราะว่าผมประสบกับปัญหา การท่องเที่ยวตั้งแต่สมัยก่อนคสช.เข้ามานะฮะ จนคสช.มาแก้ปัญหาแล้วก็ พี่น้องผู้ประกอบการท่องเที่ยวต้องรู้นะฮะพรบอำนวยความสะดวก สองพันห้าร้อยสิบแปด บังคับใช้นานแล้วครับเพราะฉะนั้นคุณจะไปขออนุญาตอหนึ่งอหกอะไรเนี่ยไม่ต้องไป ผ่านเครือข่ายเห็บหมาหรือเหาอะไร ก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ คือเป็นการบอกเรื่องเล่าแล้วก็ขอให้ทุกคน ขึ้นมายืนหยัดอยู่กับความเป็นจริงแล้วเพราะทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของประเทศนะฮะเพราะเราทุกคนเราเสียภาษีผมเองก็เสียภาษีแม้หกสิบกว่าแล้วก็ก็ยังเสียภาษีอยู่เพราะว่ามีทั้งภาษีหักหน้าที่จ่าย ภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้เรา เราก็เสียภาษีอยู่เป็นประจำแล้วมาเป็นเงินเดือนของข้าราชการ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมกลับเรียนมาตลอดว่า นักการเมืองให้ปลา พระราชาให้เบ็ดครับ ผมว่าบทเรียนของเห็บหมาเนี่ย มันให้บทเรียนกับคนไทยทั้งประเทศนะฮะและให้บทเรียนกับนกแก้วในภูเก็ตเพราะว่า ผมบอกมาหลายครั้งแล้วว่าพี่ต่อเนี่ยเป็นพญาเหยี่ยวเป็นตำรวจผู้จงรักภักดีและมีพี่เต่าเป็นเหยี่ยวนะฮะ คอยจิกตีเหยื่อแล้วก็จ้องดูพวกนกแก้วหรือว่าพวกเห็บหมาทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เห็นไหมฮะว่า เรื่องราวของเห็บหมามันมีภัย เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมไปพัทยาผมก็แวะดูสวนของผมแล้วก็ดูพื้นที่ว่า จะเลี้ยงน้องหมาเพราะว่า หลานผมเนี่ยน้องก้าวน้องเกมก็เลี้ยงหมาอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาเลี้ยงสุนัขเพิ่มก็คงจะไม่เหงาก็จะไปเลือก นักสายพันธุ์ที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของหมาบางแก้วนะฮะแต่ผมเชื่อว่าไอ้แม็กที่ นายกทักษิณเนี่ย กล่าวถึงคงจะไม่ใช่พันธุ์บางแก้วนะครับแต่นายกทักษิณนี่เข้าใจว่าคงจะอยู่เชียงใหม่บ้านเกิดของท่านแล้วนะฮะเพราะว่า พอเล่าเรื่องเห็บหมาเนี่ยต้องคิดถึงนายกทักษิณทุกทีเลยเพราะนายกทักษิณเลี้ยงหมาเยอะ คุณโอ๊คเลี้ยงห้าสิบกว่าตัวเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านายกทักษิณก็ คุณโอ๊คเนี่ยต้องเผชิญกับเห็บหมา จะใช้อะไรกำจัดเห็บหมาเนี่ยผมจะต้องขออนุญาต มีเวลานะทำสื่อ กราบเรียนนายกทักษิณขอเถอะขอนายกทักษิณและลุงโทนี่เนี่ยขอคุณโอ๊คเนี่ยอธิบายวิธี ให้กำจัดเห็บหมาหรือไอ้หมานอกคอกหรือหมาสกปรกตบทรัพย์เข้าอะไรเงี้ยนะฮะตบทรัพย์รับใต้โต๊ะหัวประมูลเนี่ยในคอกมีบ้างไหมผมผมไม่ได้ว่านะฮะแต่ผมจะปรึกษาว่าที่ลุงโทนี่เคยเลี้ยงสุนัขหรือน้องโอ๊คเนี่ย เคยจะสุนัขขี้เลื้อนสุนัขขี้คอกอะไรบ้างไหมครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องราวดีๆที่ผม คิดถึงลุงโทนี่เพราะสมัยก่อนในสมัยเพื่อนรักถูกฆ่าตายเนี่ยนะฮะก็เคยเขียนจดหมายไปลุงโทนี่ก็ แต่ดีนะผมชื่นชมลุงโทนี่เพราะเป็นคน เกิดในสมัยท่านนะฮะศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยนะฮะแล้วก็เวลาเราเขียนไปเนี่ยนะครับ ท่านไม่ใช่ให้ ลูกจ้างหรือข้าราชการระดับเล็กๆนะฮะลุงโทนี่ใช้พลเอกชัยศึกเกตทัศน์ครับจำไม่ลืมนะฮะจดหมายที่เขียนไปลุงโทนี่เนี่ย ตอนนี้เพื่อนรักผมถูกฆ่าตายเนี่ยคนเปิดซองชื่อพลเอกชัยศึกเกตทัศน์ครับทหารปืนใหญ่ นะผมผมไม่รู้ผมก็ไปถามพี่ต่อยว่าพี่เอ๊ะท่านนายพลที่โทรมาหาผมเนี่ยท่านชื่อ พลเอกชัยศึกเกตทัศน์ครับให้ผมไปพบ วันนี้เพื่อนรักถูกฆ่าตายมีการปลอมบัตรประชาชน มีอะไรมากมายนะฮะแต่ก็เพิ่งมาสำเร็จในยุคลุงตู่เนี่ยนะฮะในยุคเป็นเสนาทหารบกผู้บัญชาการทหารบกเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยนายกทักษิณไปดูงานต่างประเทศไปดูเรื่อง เศรษฐกิจเพราะฉะนั้นวันนี้ ลุงโทนี่นี่หอบ ประสบการณ์ทางด้านเศรษฐกิจมาเต็มคาราเบลนะฮะ ก็ใกล้ถึงวันสงกรานต์แล้วผมก็ เชื่อว่าเนี่ยสงกรานต์ผมจะต้องไปซอฟต์พาวเวอร์ ที่เชียงใหม่เพราะเชียงใหม่เป็น มันเป็นเมืองแห่งความสุขครับโอ้เวียงพิงดังเวียงสวรรค์ สวยฝ่าถ้อยคำเสกสรร ที่พันนานาเปรียบเปย แต่ไหนอื่นหมื่นแสนประมาณได้เลยครับก็ พัชระผู้เจริญภักดีเอกบางหลงผมร้องเพลงไม่เพราะครับคุณลุงโทนี่ครับถ้าผมร้องเพลงเพราะนะ ผมจะร้องเพลงประจบประแจงคุณลุงโทนี่เลยนะครับเนี่ยเนี่ยต้องขออภัยจริงๆร้องเพลงไม่เพราะก็เลยได้มาเป็นคนบ้านนอกที่พูดความจริง มาศึกษาเรื่องเห็บหมาเพราะว่าแรงบันดาลใจมาจากลุงโทนี่กับคุณโอ๊กนะฮะ เรื่องเห็บหมาเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆก็ต้องขอลุงโทนี่เนี่ยผ่านไปทางรองแอนปณิตาชินวัตรเนี่ยผม ขึ้นทะเบียนไว้กับสสวไว้นานตั้งแต่ปีห้าเก้าครับทีนี้ผม จะทำเรื่องสุนัขอาหารหมาจะทำเรื่อง เกษตรทฤษฎีใหม่หรือจะทำเรื่องแพคเกจจิ้งเนี่ย จะไปขอสสวได้ไหมนะครับอันนี้ต้องฝากลุงโทนี่ไปถึงคุณแอนปณิตาชินวัตรนะฮะ หรือก็ พี่เป้นะฮะคนอื่นผมก็ไม่ค่อยรู้จัก แต่เนี้ย เล่าสู่กันฟังนะครับว่า ประเทศไทยมัน let it be มันพัฒนาการไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธครับ พุทธเจ้าพูดเรื่องกรรม กรรมกฎแห่งกรรมมีจริงนะฮะกัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็น ไปตามครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะ ทุกอย่างความจริงที่ภูเก็ตความจริงเรื่องหมอทานดาว มันปิดกันไม่มิดครับ มันปิดกันไม่มิดเพราะว่าปัจจุบันมีโซเชียลมีไลน์ และเหนือสิ่งอื่นใด คือความสามัคคีของคนภูเก็ตครับถ้าประเทศไทย คนไทยเราสามัคคีที่จะต้านคนไม่ดีนะฮะ แล้วส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองเหมือนกับชาวนาเหมือนกันชาวนามีกี่ล้านกี่สิบล้านเรารวมพลังกันกระชากลากไส้คนไม่ดีนะฮะ เอามาเอามา ทำให้วงการเกษตรวงการชาวนาดีขึ้นครับก็วันเบาๆครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะ ความดีชนะทุกสิ่งลุงเอกบางโฉลงคนบางนอกขอขอบคุณทุกๆคนครับรวมทั้งขอขอบคุณ ลุงโทนี่อีกครั้งที่ให้ความรู้เรื่องน้องหมาแต่ขออภัยที่ผมร้องเพลงไม่เป็นครับแต่ถนัด ที่จะตีแผ่ความจริงครับเพราะว่า ล้นเกล้าพ่อหลวงรอเก้าพระองค์ทรงให้ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง พ่อหลวงเราสืบสานรักษาต่อยอดครับ
โคตรแม่งแหล่งท่องเที่ยวมีเยอะแยะในแผ่นดินนี้มึงไปเที่ยวสิไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะบอกให้ ไอ้ที่นั้นมันเป็นบ้านช้างมึงน่าจะสงวนไว้ให้ช้างมันอยู่ก็พอแล้วไอ้ห่ามึงคิดแค่นี้ไม่เป็นหรือไงวะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ